สบายดีพี่น้องบดสกู๊ตชอนเนาะมนีกาพอกับแม่น้องโซ่คือเก่าพี่น้องเอยกาเวลาเริ่มคือเก่าเนาะก็คือเวลาตอนแดงๆพี่น้องเอยอากาศกะหนาวคือเก่านหนะเออจุดหมายกะอยู่บนเก่าก็คืออยู้อนพอน้องโซ่น้องเอลยบะทันนเมื่อแต่ว่ามนีกาแม่น้องโซ่ว่าสิไปพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอลพาสิไปหาเลาะสนดอกแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หยังพี่น้องเอยจุดหมายพอน้องโซ่คนสิพาไปนะเดี๋ยวอะไรหยังกะเดี๋ยวรุ่นไปนําแม่น้องโซ่เนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซ่กะ กราบเขาก็คุณ FC ทุกท่านที่เขามาให้กระทังใจไม่ต้องโซกเนาะมากดได้กดเจตรตนองมากอะกราบเขาก็คุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกาลุ่นไปแล้วไม่ต้องโซกับพ่อต้องโซกแล้วว่าอันสิได้ยังรอบแรกมือนี่นะตายโซกแล้วก็พายกับคุปปาดีพี่น้องสิทภาพเมย์้องโซกไปเลาะปลาเลาะปลาและสิทธิภาพเมย์้องโซกไปหาเลาะเก็บผักขี้เด็กเราวะเบิ่งยังเผือกยังเพป็นเบาะมันเลือดมันอิหยังงเพื่อนบอกมึงโซกับบุหูเนาะขั้นมาไปกะบสองเหตุผลต้องโซกบนพาไปพี่น้องเอ้ย พราะว่ามันบอมเอนทินเอนนองโซกเด้เอนนองโซกกับโบกูจักทางสุดอกเทากับยางตามทางแต่ว่าขั้นเขาสวนกาแฟนี่ก็ห้วยอยากลงคนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบอมเอนทินเฮาเนาะขั้นทิ่บ้านเอนนองโซกนี่ห้วยไปสำหรักับบัลงหรอเดี๋ยวเผายางก่อนเอนนองโซกกับบังโซกอ่ะยังคนเกี่ยวยางอยู่เพราะเอ้ยป้อจะออนคุกาแฟก็จะเด้มาทางนู้นนี่ซุกคักสุกนี่เปล่าอุ้ย lương hết em tem, ủi bẹt sẹp rồi nè, dẻo phao nhàng, quật hoa, khăm, ta sờ ồ, mày có ba, lại gì vô trong sọp, đi. ปาดงานแหงคักโอ้โตัวนี้พวกโซกุงเน่เป้าบักไงนึงตาสะอ่อนปาดพวกเนี่ยเปรอ้ยวกเพฟโพดปลสุกคักฟันบางงามไาไปย่างเนี่ยพี่พังในกาสวนหญ้าเป่น้องโซกพี่น้องเอ้ยสิเป็นหญ้าสูบเลยตัวนี้หญ้าที่ว่าเขาจะเอาไปซอยนี่กกมันจะเป็นแนวนีี้พ่น้องเอ้ยนี่กุกหญ้าสูบสวนมันตนผ้าผูกกุกหญ้าแหงลาย รองสอบว่ามักมักทับผุไปลงไอ้ปลาตุกอ่อนอ่อนน้องเห็นบ่าวมาคนอ่อนน้องลงไปเพิ่มพิษพอกินกระปุนปลาตุกนี่นี่นอ่อนอ่อนนึง กระสุงกระลังเป็นดอกก็ได้ไดายเนี่ยกระลังเป็นดอกโอ้กระลังหน่อยรายดีบ่พุ่มต,ตัวนี้ค่ะป้าตู้หมากอ่อนรายดีพระองค์เก็บเมื่อไหร่กินกระปุ่นอุ้ยหัแกแต่จะสีดายดิ พ่อเผือกไปเลยทังโซ่เพิ่งมาเผือกอีสซังก่อนอาลูกมันพอดีค่ำมั้ รหน่อยัวมันจะเอาหัวหัวมันจะแสบกกินไหนหัวมันได้จะมีรูมันก่อน<ฮ>ถ้ารู<ฮ>มันลายเนย เผือกมุกกินอากาศหนาวเป็นเอ่ยนั่งหองขี้ไผพายกับมุกแก้มมือเศร้าจังเนาะนี่เงาตัวนี้กันตัวหัวจิ้งจก มงินหนึ่งมาแรงเนาะต้องสู้ปาดออกไปอันนี้เขาเอิ้นเปลือกยังพวงโซฮะชาวบ้านนี่เขาเอิ้นเปลือกจีนอยู่บ้านเขาเอิ้นเปลือกจีนแต่ว่าราคาจะแพงเลยเปลือกจีนพี่น้องเอื้อพวงโซกันนะสีมันกะจะออกสีชมพูจะน้อยเห็นบ่กเพื่อปลาหนึ่งกินเศบเลยเดี๋ยวมาปลาแดงมน้องโซกสีแดงหนึ่งนี่ วรายอันนี้ มานก,กันครัะไม่ทานเปลือออกตกมายัจะมีปรี๊ด เพื่อกะเอาพอเลยเพื่อนเ๋ยยงยังโตโตก่อนปลาตุ๊กสอนเกือกวยนี่เกือหญ่ปีมอไกรพ่สูเขาบอิเมีเนวเหดกินยางโตโตพ่องเอยันมาพอพักเป็นนัวงเพ่นเอยพ่อสูคลิปเอาพักเป็นนัวนี่สนิทนี่ต้มกินแก้แเจวก็เสพเลยนี่ปสสดอกน บอกเคยกินดอกแล้วเป็น้องโซ่เคยกินแต่ยอดมันนี่เป่น้องโซ่เคยกินยอดมันเดี๋ยวงเ่น้องโซ่ลองกินเบอร์ก็แต่ว่าเขาจะว่าเสพเนาะนี่ดอกมันเขาจะแบบขัวใส่ซีนมูเลยพป็น้องโซ่ขัวใส่เนื้อหมูนะเสพแล้มากินต้มกับจำแจีวต้มจำแจียวเสพฟ้าตัวนี้ดอกมัน ลงสูงแล้วว่าอันโลมันจะเสีบเลยลเพราะเปนพี่น้องเ่ยนี่้วก็เม่อโซว่ากัวเสือมูเนาะคือเสียบสิหน่อยว้าตัวหย่อนอ่อนวิดอกหม าตัวหลอกพัเปิงนัวนี่แศรษโอ้เราแค่เหยาะก็แเศษหน่ยนี่หง่อนๆนึงโอ้พี่หลอกตัวนี้ พอดหนอตัวนี้มันอยากเป็นหมากเพราะน้องโซกินได้อีกประมากนี่บอกกินได้หมากแนหนอเองไงสี่ใบใบใบใหญ่อยู่ภายในหนอไม่ใบแหลกแต่ว่ามันอยากออกหมากอะไรนี่นี่กินได้อีเพราะพี่น้องหมากกันนี่ก็ได้น้องโซเขาเคยกินได้กินแต่ยอดมันสนออกเพราะน้องโซว่ารอก็กินเสพเลยว่าเอ้ากดอกหวาน เก็บผักอันเป็นนัวแล้วกันพ่อมักเล่นพี่น้องเอยนี่มักเล่นป็้าเลยบ่ต้องซื้อพี่น้องเอวยมาบ้านพ่อต้องซูบเป็นพวกมักเล่นพวกหมักเน่าพวกอย่างนี้ครบสินอันมักเล่นนั่นนี่คือเห็นแกงแจวน้องพอต้องซูบเนาะแต่ว่าแกงแจวไผ่เนี่ยเคยกินแกงแจวพี่น้องเอวยไม่ต้องซูบก็เคยกินเท่านึงเลยแต่ว่าแซ่บแบบมุกแจวแต่ว่าไม่ต้องโซูบไปท้องเห็ดเนาะเก็บอะไรๆพ่อต้องซูบคืออะไรไมีแนวต่ำกิน เมื่อไหวกินพี่นุ้ยนุ้ยน้อยน้อยน้ำอะไรเขาเอ็นหมักเล่นปลาเห็นมั้เนื้อมันจะสมๆคล้ายแบบมันจะสมต่างแบบหมักเล่นอันเฮานะนี่มาพรมักทั่วแหพี่น้องเอ้ยปลาตัวหมักทั่วแหกินเมียงกินเอาก็นุ้ยกิน นี่มันพงลงโซมีสุย่างเลยย้ำดารูนี่ก็ได้กินของตั่วเฮแต่ว่าบานไม่ลงโซงนั้นจะได้กินย้ำนารูผลพี่น้องเอ้ยโอ้แต่ว่าย้ำนี่ก็จะจะมีหลายผัวบอกไงเป็นพงลงโซงนี่บบเก็บเอาปลามันปงเด็ดเอาเอออรเอามาเอามาแก่ๆเนี่ยนี่ย้ำนี่ก็มีเสยบานพงลงโซงของตัวเฮเพราะว่าอันน้ำหมอกคนคางจะล้งเฮงพี่น้องเอ้ยพักอันพักแต่ละชนิดมันก็จะซึ้นหรือว่าบานเนาะมันก็บนลบัตูกับมันก็จะอยู่ไร นี่อุ้ยกินเมียงมากระคากแล้วนโอ้ยตำัวสิงไข่เนาะนี่นี่ตะมาพูดกินป่าตัวนี้เป็นผัวอยู่บาน้องโซกันใบหอดยามดาดูดีพอดีกินเลยแต่บฟันฟันพวงโซกันเจ้าโป้งเลยเลยน้ำหมองกระลงแห้งคือน้องโซกาว่าหน่นยเลยพืชอันบางชนิดมันก็จะซึนบัว่าซิเป็นอัน ข็าจะสามารถเห็ดพักแร่งหรือว่าพักผลได้ได้ทั้งนี้ได้ปลูกพักปลูกห้าขื้นกันเป็นพวกพีกบักพายกินได้ตลอด ตัวแห้งกับเก็บแลลวเด้อพียนอยมาพฟมาคุงเด่น้องโซม,ม,มาค,งงงมาคุงหลายเี่น้อวย้านฟองโซกินโมเบริรที่ตะรนทิมก็เไปนจะพวกมาคุงเลยนะฟานมาคุงนย่นะคือสิบวานเนาะฟานมา เห็นควายยางนั่เ <ampa> จ้าใครนี่พลองโซค่ามาคุดมันหน่อย่น้องมันยังพลองโซแต่ว่าบ้านพลองโซเอิญพุธเอิญแปลกพลังมันค่อยเสียกันหอกแต่ว่าบ้านไม่งโซพุธเอิญแน่นี่มีหัวอยู่บอโอ้โหโอ้โหเจ้าซับเลยนะพลองโซเจ้าซับเร็วหัวพญาวันเลยซับนี่รัสเซียเอาเป็นเอาไปตม

อ่กอนเลยนเร่ปาต,ตัวต่นนี่หัวขาวไปแต่เสีบดิ ตอนนี้กะใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยงโซกับพ่อองโซกยังคนเียวยางอยู่แต่กะเลาะเมื่อ้บัดนี้เฮาก็สิได้เลาะเมื่อก่อนเดี๋ยวกะมาพอกันกับแม่น้องโซกอยู่เฮือน่บัดนี้ตอนนี้แม่น้องโซกะฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย่น้องโซกะเอ้าเล่นเล่นกับมูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังดูเจ้าเล่นบ่มีคนนอโซกเล่นกะฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกะเอาของออกก่อน เดี๋ยวเอามันออกก่อนไม่ได้ไมนต้องโซสิบล่างล่างแล้วก็หนึ่งหนึ่งส่กันครับอันกับเผือกพี่โรยกินง่ามหนาวเลยนั่งสี้งไฟโอ้ยอากาศก็นาวหนาวจะไม่ยังสินหอกหนาวจูมือพี่โรยมุยมืออันที่บ่อโบหนาวตัวนี้ตัวให้มันสุกมันใบกินสมพอได้เวลาไปสวนเพาะอได้กินสมตำเหนียงได้วไายเติมได้วตัวเฮ้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นผิวอักผิวอกก็รลายเติบเลยเดี๋ยวมะเด็มต้องส่งเสีย์ไปด่างนะจ๊ด่างแล้วก็นหนึ่งหนึ่งสักันกับอันมัดอันนี้แหละมันยังเกาะพลังโซ่มันก็เสียบสาคูโอ้มันสาคูบานเป็นโซ่เอินมันสาคูเนาะบางตรงพินกาแต่เอินมันสาคูพี่น้องแต่ว่ามาแปลกแต่บานพลังโซ่เนี่ยเอินมันค่ยเสียสร้างกันแต่สซื้อเขาเอินมันสาคูบานเมืองคนเอินมันค่ยเสียบแปลกประหลาดแท้ นี่พี่น้องของที่ว่าแม่ห้องโศกหามากกับพ่อหลวงโศกมันนี่เลจุนเมื่อยสนอะพ่อหลวงโศกผ้าแม่น้องโซกเลบู้หันบู้นี่บู้หันบู้นี่สนอกอนี่ตัวนี้กะสเปน็นหมกทัวแห่นี่อันสีเป็นพักอนั้นพักเป่งน,นัวพี่น้องเอ๋แม่น้องโซกหลงซื้อแล้วก็มักทัวผู้สนอกมักเล่นหมกเล่นลน,นี่กระป๋าว้ใส่้ตั้มสมด้วยว่าตั้หยางพี่น้องเอ๋ตะปานี่เมนูมันนี่กะตัวนี้กะจะเป็นเผือกเมนูมันนี่แม่น้องโซกแกต้มพักเลยกะลาบสิ้นหมูพี่น้องเอ๋ อืมอาหารดีอีกแล้วเมื่อนี้กินซีนหมูอีกก้อนเมื่อคืนนี่กะอมบอนใส่กระดูกหมูเมือนี้กะกินซีนหมูบำลุงเจ้าของเลยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบียกนักสนอกไปเก็บกาแฟสุมือเมื่อยอืมหาเงินมาไหวสัง่งท่นบบซื้อกินพี่น้องเอ้ยเขาแ็แวงไววเก็บหรือว,ว่าแวงกินแน่สนอกสองแบงสองสว่วนฮ้ตจะกินเบิดตกับบมีขั่นบบกินกะบ่มีแห้ง โอเคบอกว่าร้านยี่ห้างเนี่ยไม่ต้องสู้กันเตรียมการเฮ็ดกินก่อนแต่ว่าเมนูบลแดงนี่ก็คือสิเฮ็ดลาบหมูพี่น้องเอ้ยส่วนผักเป็นนัวนี่กาไม่ต้องสู้สิไปล่างแล้วก็ต้มกินกับลาบหมูสนอกแล้วก็ล่างมันนี่ล่างเผือกแน่ยหนึ่งโอเคเดี๋ยวล่างผักก่อนน้องสู้สิต้มผักกกาลาบหมูพี่น้องอ้ยมันหักเป็นนัวหลักกามะกรูดพุ ส่วนผักกาดมันสุกล่างด้วยเดี๋ยวน้องเอ้ยเดี๋ยวมันสุกไปดักเผือกกับมันก่อนล่างมันกับเผือกก่อนปตาตุ่มเผือกนี่ต้มบานได้พี่น้องเอ้ยคือสิเซ่ยเป็นมาต้มบานนี่ต้มบานเผือกมันสุกบอเคยกินจเยอะเลกันบ้านหนึ่งนี่เคยกินอยู่ ส่วนเผ so so ือกกับมันกับม so ังสวิรัติ deploy นะเดี๋ยวมังสวกรัิเอาพักไปต้มก่อนมันเดี๋ยวค่ะหมอต้มพักก่อนเดี๋ยวเราบ้างหมอพักสุกะเดี๋ยวมังสวิรัตไปพักซีนหมูก่อนเดี๋ยวมังสวิโซตซอยนนั้นเนื้อหมูก่อนมังสวิรัติเฮ็ดลาบเอาก้อยเลยพี่น้องเฮ็ดก้อยอ่ะกกิ่แแปีา อากาศเย็นเย็นมือจุดแข็งบ่ะด็นนี้ยิงคำกัยิ่งหนาว ตอนนี้กาซีนมูนก,กับยังโซกพักเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเอาไปขวกากอนมันนี่ เดียพี่ลงเลยเดี๋ยวแมงโซกปรุงไปอันนั้นก่อนตอนนี้การแมงโซกหัวบสุกเลยเดี๋ยวมาปรุงก่อนเสีพริกผิดผิกคือแดงเจ้าวายตามด้วยข,ขว้าวคั่วก่อนนี่ข,ข,นข้าวคัวกะลำคักกะลี่โลตามด้วยผักแมงโซกซอยไว้เรียบร้อยแล้วก็ข่าใส่ลงไปทำการปรุงดับ ใส่เกลือโอ้ยลงบนนี้ก็บเกลือความมีนอ้อปู<ะ>เดี๋ยวใส่ปรี้ยจ้ะหน่อยจืดนี่ตามรอยสุดรถชุดถ่ายนี่มาส่งกับเขากันก่อน เฮ้เดี๋ยวมึงส่งซีมึงก่อนมาตัลาบหมูพี่น้อเอ้ยมานี่นี่น้ำเกลือไปยังไงแต่โอเคอยู่นี่พี่น้องกับข้าวแดงไม่ต้องโซ่มันนี่กะไล่ต้มพักพี่น้องเอ้ยไม่งสซ่กระยาข้าวแห้ง นี่นี่กินกับกะหมักตัวผู้เป็นโอ้ยเข้ากันคักเนาะกับลาบหมูนี่ลาบหมูมาหนี่ไหลกับกินกับหมักตัวผู้แล้วก็ตักพักแน่โอเคมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงแล้วเมนตองโซกมาหนี่มหถือว่าอาหารดีมาหนี่อ่ะครับผู้อืมอ่ะครับผู้ก็ก๊อก hmm hmm khao khan khak mo po po hmm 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 hmm

หลังจากกินเขาวแล้วก็มากินหนึ่งมันโตเป็นโอ้ยเปนน้องสุกหนึ่งปลาสุกเลยเผือกว่านหวานเลยอือหวานดีเผือกล้วมั้นอันนี้เปเลยแช่กันหวานก็กันทองสุกะอืม เผือกแซ่บอันนี้เห็ดวานบานเผือกเนาะเอาอเปหอยยังนในตอนนี้กาแม่น้องโจ๊กได้กินเขากินน้ำเรียบร้อยกาคลิปนี้กระสีด้ขอปิดไปก่อนเพียงสาน,นีน้องเพียงเนาะ คิปหนาครัจังพ่อกันไหมแต่ว่าพลเรศที่ว่ากับรถไม่ไหมก่าอย่าลืมกไดไลค์กดแชร์ฝากไว้่องของแม่น้องโซกันเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจใน,นการในคลิปต่อไปแต่ว่าพลเรศอยากผ้าคลิปไม่ไหมของแม่น้องโซก่าอย่าลืมกดกระดิงด่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้่องของแม่น้องโซกันเด้อพี่น้องเด้อ